พวกเป็นหนี้มันก็เป็นหนี้เหมือนเดิมก็ไปกู้เหมือนเดิมไปยืมเหมือนเดิมมีแต่หนักขึ้นเพิ่มขึ้นเจ้าหนี้ตายหนักกว่าเดิมลูกหนี้ก็เป็นหนี้แล้วก็ไม่เคลียร์ไงรอรัฐบาลช่วยรัฐบาลช่วยเมื่อไหร่มันแก้อะไรได้ถามหน่อย
แรง
ไม่เห็นมันมาใช้อ่ะ ไม่เห็นมันมาใช้ไม่เห็นมันมีอะไรมันก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมสูบได้เลยพวกเป็นหนี้มันก็เป็นหนี้เหมือนเดิมก็ไปกู้เหมือนเดิมไปยืมเหมือนเดิม เข้าธนาคารไม่ได้เหมือนเดิม มาจะเอาแบบไหนอ่ะ
ตั้งแต่เปิดโครงการมานี่ยังไม่มีเลยสัก
ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีการใช้
ไม่เห็นมีไม่มีไม่มี มีแต่หนักขึ้นเพิ่มขึ้น
มายิ้มเพิ่มขึ้นเลย
ยืมเพิ่มขึ้นไม่มีค่าไฟ ยืมเพิ่มขึ้น วางงานแบบประมาณว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะช่วยเดี๋ยวจะกู้รัฐบาลกู้นู่นนี่นั่นมาเคลียร์ เจ้าหนี้ตายหนักกว่าเดิมก็คือออกนโยบายมาบอกว่าจะช่วยลูกหนี้จะช่วยนู่นนี่นั่นลูกหนี้ก็เป็นหนี้แล้วก็ไม่เคลียร์ไงไม่เคลียร์รอรัฐบาลช่วยรัฐบาลช่วยเมื่อไหร่ก็จะเอาเงินมาเคลียร์แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่
แกคิดยังไง
โอ้ไม่คิดไม่อยากคิดอะไรหรอกคิดอะไรไปเดี๋ยวพูดไปอ่อนไหวอีกแล้วเจ๊เป็นคนพูดเยอะพูดมากด้วยพูดตรงด้วย มันแก้อะไรได้ถามหน่อย อ่ะที่แก้ไปเอาของจังหวัดสระบุรีแก้อะไรได้ แค่นั้นแหละ ทำให้เห็นดิ ทำดิเปิดให้เห็นเลยเนี่ยคนจนๆเนี่ย ให้มันไม่มีโอกาสได้เข้าไปกู้ธนาคารโอ้ยอย่าพูดเลย
ต้องดอกก็มีมา
ฮะ
ดอกมันมาให้ไม่มีเลย
ไม่มีหรอกอย่ามาพูดเอาต้นมาก่อนจะค่อยดอกเอาต้นมาก่อน ต้นไม่ได้เลยจะมาเอาดอกโอ้ไอชุดที่ว่าค่าไฟชุดนั้นยังไม่มาเลยอะ
พูดแล้วนะ
ชุดนี้ตั้งแต่กี่เดือนแล้วเนี่ยเอา
ทีเดียว
ข่าวมันกี่เดือนแล้ว
ประมาณ
2 เดือนนะตีไป2 เดือนพอ2 เดือนเบาๆยังไม่มาเลยเนี่ย เรียกมาค่าข้าวหนักกว่านั้นทุกทีค่าหมูยอค่าหมูต้มค่านู่นค่านี่สิ้นเดือนมันมาจ่ายพอรัฐบาลออกมันไม่มาจ่ายเลย เนี่ย แล้วถ้าเกิดอดได้ก็อดอดไม่ได้ก็หยุมหนังหัวกันอีกแล้วเป็นเรื่องกันอีก รัฐบาลเปิดไพ่ท้ายไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง เอาตรงบอกตรงไม่ถูกต้องใครจะว่ายังไงก็ช่างเถอะอ่อนไหวก็ช่างเถอะหลักความเป็นจริงชีวิตความเป็นจริง เรื่องจริงๆอย่าพูดไปเลอะเทอะเรื่อยเปื่อยพูดไปแล้ว ซะเลยทำซะทำเยอะผลงานเยอะไม่ได้สักอย่างไม่เอา
เอาเจ๊ยืนยัน เห็นเจ๊เขาบอกว่าเจ๊จะลงเล่นการเมืองอะไร
เหรอลงเล่นการเมืองเล่นหรือจะเอาให้สุดเลยเดี๋ยวเอาให้สุดเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ